สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมอบใบประกาศให้พนักงานเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์ต่อในสังคมออนไลน์อยู่ในขณะนี้สำหรับเรื่องราวความมีน้ำใจของปอ166หลังเจอสุนัขหลงทางอยู่บนทางด่วนแจ้งวัฒนะท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดจึงตัดสินใจขออนุญาตผู้โดยสารรับน้องหมาตัวดังกล่าวขึ้นรถเพื่อช่วยเหลือจนกลายเป็นกระแสชื่นชมพนักงานขับรถและกระเป๋ารถเมล์คันดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเพจ Facebook JS100 Radio ได้อัปเดตเพิ่มเติมว่าขสมก.มอบใบประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัลให้นางสาวเตือนประทุมทองพนักงานขับรถและนางสาวนกน้อยสีดำพนักงานเก็บค่าโดยสารสายปอ166เมืองทองธานีอนุสาวรีย์ชัยที่เปิดประตูรถรับสุนัขขึ้นรถจากบนทางด่วนระหว่างทางเพื่อเป็นขวัญกำลังใจหลังจากมีประชาชนชื่นชมในน้ำใจมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ